สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ Sit Down Please โดย MassAutoCar นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นมาร่วมพูดคุยนะครับมาแชร์ข้อมูลถึงรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับก็เชื่อมั่นว่าข้อมูลที่เรานำเสนอนะครับจะทำให้ คุณผู้ชมนั้นรู้ตัวเองนะครับว่ารถยนต์รุ่นไหนบ้างนะครับที่มีความใกล้เคียงมีความเหมาะสมกับเราออปชันที่ได้เป็นอย่างไรนะครับราคาโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับที่มันจะทำให้เรานั้นเลือกตัดสินใจได้ในแต่ละช่วงเวลา อาจจะเป็นในแต่ละปีนะฮะในแต่ละเดือนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับหรือมีการปรับอะไรใหม่เราก็นำมาพูดคุยแบบกันเองเหมือนถามกันนะครับว่า เอ้ยรถรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับจะซื้อรุ่นนี้ดีไหมนะครับหรือ เฮ้ยถ้าจะต้องเลือกรถยนต์ใน segment นี้อะไรน่าสนใจบ้างนะครับในปีนั้นปีนี้นะฮะ วันนี้ครับเราอยู่กับ Toyota Camry 2.5 Sport ครับ Camry 2.5 Sport ก็คือเกรดเริ่มต้นของ Camry มีทั้งหมด 4 เกรดปรับ Minor Change มาใหม่นะครับตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นและจากเดิมเนี่ยที่จะมีเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ตอนนี้ไม่มีละ ก็จะเป็น 2.5 ลิตร 2 รุ่น ขยับขึ้นไปก็จะเป็น 2.5 ลิตรที่เป็นไฮบริด ทีนี้เราเอารุ่นเริ่มต้นมาเนี่ยแหละ น่าจะได้พูดคุยกันได้นะครับ ราคาค่าตัวครับ 1,475,000 บาท ก็ไม่น่าเชื่อนะ วันนี้เรามาด้วยอะไรก็ตามแต่ครับของที่มากขึ้นของตัวรถคุณภาพ การขับขี่พละกำลัง อัตราเงินเฟ้อต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ข้าวของแพงขึ้นใช่ไหมครับ วันนี้ Camry เนี่ยราคาเริ่มต้นเกือบ1.5 ล้านนะ สมัยก่อนเนาะ1.299,000นะครับ ตอนนี้นี่ขึ้นมาเกือบ1.5 ล้านแล้วนะครับสำหรับเกรดเริ่มต้นแต่ว่ากำลังเครื่องยนต์มากขึ้นเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้น หน้าตานู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสมเหตุสมผลแล้วกัน ขยับขึ้นมาจากรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น 2.5 ที่เป็นรุ่นพรีเมียม นะฮะ 1,599,000 บาท จะเห็นว่าโอ้โหราคามันต่างกัน120,000พอราคาต่างกัน120,000สำหรับคนที่เป้าหมายจะเลือกซื้อ Camry บางทีก็เป็นตัวเลือกที่แบบตัดสินใจง่ายขึ้นใช่ไหมครับ gap มันห่างขนาดนี้นะฮะแต่ว่าออปชันมันก็ต่างกัน โดยราคาที่ห่างกันแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับประมาณ120,000เนี่ย ไอตัว 2.5 Premium เนี่ยมันได้เรื่องของ Safety Sense ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันจนถึงจุดหยุดนิ่งระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบ Rear Cross Traffic Alert ที่แบบพร้อมกับช่วยเบรกทางด้านหลังด้วย ซึ่งเจ้าคันนี้มันมี Rear Cross Traffic Alert นะ มีสัญญาณแจ้งเตือนมีกล้องด้านหลัง แต่ไม่มีกล้องรอบคัน แล้วก็ระบบ สัญญาณแจ้งเตือนของเขาเนี่ยมันไม่ได้เบรกคือแจ้งเตือนเฉยๆเวลาคุณถอยรถ จะไม่เหมือนพวก 2.5 Premium ไปจนถึงตัวท็อป อันนั้นคือความแตกต่างนะครับแต่ทีนี้พอเราเอารุ่นเริ่มต้นของ Camry ที่มีราคาเกือบเกือบ1.5 ล้านเนี่ยพอเราไปแตะเรื่องของออปชันมันจะมีตัวเลือกที่เราจะมีความรู้สึกว่าในระดับราคาล้านต้นๆจนถึง1.5 ล้านเนี่ยมันมีตัวเลือกที่เรา ทำให้เราใจสั่นต้องมานั่งคิดเหมือนกันนะครับทีเนี้ย 2.5 Sport น่าสนใจอย่างไรผมมองว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ครับเราได้เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ตั้งแต่ที่ Camry นั้นเปิดตัวแล้วก็แรงให้อัตราความประหยัดที่ดีแรงม้าทะลุ200ครับประมาณ209แรงม้าแรงบิดใน250นิวตันเมตรรุ่นเริ่มต้นเนี่ยแม้ว่าโอเคครับราคามันอาจจะแบบเกือบ1.5 ล้านแล้วนะครับ แต่ว่าเราได้กำลังเครื่องยนต์เนาะคืออันนี้ทะลุ200ไง ใช่ไหมครับจะเห็นว่าตัวเลขกำลังแรงม้ามากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่เราน่าจะพูดคุยกันได้ว่าถ้าเราจะต้องการรถยนต์ในกลุ่มที่เป็นรถยนต์นั่ง D segment นะครับก็คือเก๋งใหญ่บ้านเราแล้วกันเนาะเอา Camry 2.5 ตัวเริ่มต้นโอเคไหมสมรรถนะในการเดินทางเนี่ยได้เลยขับสบายแน่นอนเพราะว่าไซส์ตัวรถมันใหญ่ยังไงรถมันก็นิ่งให้การซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าพวก C segment Altis Civic อะไรพวกนี้แล้วพอบ้านเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่นับพวกแบรนด์ยุโรปนะครับมันมีตัวเลือกให้เลือกแค่นี้ครับ Accord Camry คือถ้าคุณบอกว่า ถ้าจะเทียบกับ Accord ได้ไหมก็เทียบได้อะครับแต่ว่า Accord เขาได้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบพละกำลังเขาไม่เท่าคันนี้ครับ ถ้าคุณเอา Camry อ่ะ อันนี้เราพูดถึงแบบเกรดเริ่มต้นนะ คือ Accord เนี่ยเขาไม่ชนกันตรงๆซะทีเดียวเพราะว่า Accord เขาก็เริ่มต้นด้วยออปชันในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยก็คือในปีนี้ครับทาง Honda เนี่ยเขาได้มีการ ปรับลายของ Civic เหมือนอย่างที่ผมบอกครับว่าคุณเอา Camry ไปชน Accord ได้ด้วย segment แต่ Honda เขาก็แบบมีความฉลาดเฉลียวอะครับคือเขาทำรุ่นย่อย Accord แค่3รุ่นไง 1.5 ลิตรเทอร์โบอาจจะกำลังน้อยกว่า190แรงม้า243นิวตันเมตรพละกำลังน้อยกว่าเจ้าคันนี้แต่ ได้ Sensing เหมือนกับตัวท็อปเลยก็คือพวกระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบรักษาความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือว่าแปรผันได้ด้วยเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าคันนี้มันไม่มี แล้วมันราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทแพงกว่าเจ้านี้ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ได้ระบบความปลอดภัย เหล่านั้น ได้กล้องมองหลังเจ้าคันนี้ก็ไม่มีกล้องรอบคันเหมือนกันไม่ได้พวกระบบความปลอดภัยเหล่านั้นราคาถูกกว่าเขาแค่ 20,000 กว่าบาทแล้วพอเป็นแบบนี้พอ Honda ไปปรับกระบวนให้กับ Civic มาเสริมลาย 2 รุ่นตัวบนเนี่ยก็คือ Civic EL ที่เป็น EHEV แล้วก็ Civic ที่เป็นรุ่น EHEV RS ราคาเปิดมาล่าสุดเนี่ยนะครับตีไป1.2 ล้านกับ1.4 ล้านแล้วกันคร่าวๆนะครับ บางคนก็เทียบนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องเลือกครับ ว่าจะเอาเก๋งใหญ่ ระบบความปลอดภัยน้อย หรือจะเอาเก๋งเล็กตัวท็อประบบความปลอดภัยเต็ม เพราะว่าใน Honda Civic EHEV ตัว RS เนี่ยนะครับ อ่ะไม่มีกล้องรอบคัน แต่ มี Sensing มีระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้า ไฟสูง Auto เป็นไง ไม่มีอะไร ไม่มี Blind Spot ไม่มี Rear Cross Traffic Alert ซึ่งเจ้าคันนี้ Toyota Camry รุ่นเริ่มต้นนะครับ ให้ Blind Spot ให้ Rear Cross Traffic Alert แต่ไม่มีพวก Adaptive Cruise Control ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ Honda เขามีเพราะ Honda ตอนนี้เขาปรับกระบวนครับตั้งแต่ HRV เนาะเขาก็ให้พวก Sensing มาเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ Toyota เขายังไม่ได้มีทิศทางการทำตลาดแบบนั้น เขาให้เฉพาะตัวท็อปๆซึ่งเราอยากได้ Safety Sense จากทาง Toyota เราจะต้องไปซื้อ Camry ตัว 2.5 Premium ก็คือรุ่นบนกว่านี้1599 ตีไป1.6 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเกือบๆ1.5 ล้านคือพอ gap มันห่าง 200,000 กว่าเนี่ย โอ้โห Civic ได้รถอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าขับตอนนี้นะได้ไฮบริดด้วยประหยัดนะครับคุณผู้ชม ไอ้ความประหยัดที่มันมาเนี่ย มันมาพร้อมกับความเป็นไฮบริดพอความเป็นไฮบริดรถยนต์หลักๆ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อันนี้เรากำลังพูดถึง Civic eHEV ซึ่งไอ้เจ้ามอเตอร์ไฟฟ้าที่เขาใส่มาเนี่ย แรงบิด 314 หรือ 315 เนี่ย นิวตันเมตร ตีไป 300อะครับ เจ้านี่แรงบิดจากเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 250 นิวตันเมตร เอางี้นะ ยังไม่ต้องลองขับอะยังไม่ต้องขับเทียบกัน แต่เวลากางสเปคอะบางทีแบบ โอ้โห ในระดับราคาแบบฉันต้องจ่ายเงินหลักล้านนะ ล้านกว่าเนี่ย โอ้ฉันจ่ายถูกมา 200,000 กว่าบาท แล้วฉันได้รถที่มันมีพละกำลัง แรงบิดเนี่ยช่วยเรื่องอะไร มันก็ช่วยเรื่องของการพยุงตัวรถนะครับ การเร่งแซง การใช้พละกำลังตัวรถเวลาที่เราต้องการจะชูดนะครับ ในช่วงของการออกตัวอะไรพวกนี้ แรงบิดเนี่ยสำคัญเรื่องนี้ที่เราต้องมาเน้นย้ำกันเพราะว่ากลุ่มคนที่ต้องการรถที่มันมีพละกำลังแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยใช้งานเดินทาง แม้ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งอะครับ คือเขาต้องการรถที่มันขับสบายนั่งสบาย แล้วก็เผื่อคนนั่งหลังด้วย ใช้งานยาวๆวิ่งยาวบ่อย เขาก็จะเลือกรถในกลุ่มนี้ครับ ถ้าเรามามองในเรื่องของพละกำลังเนี่ย โอ้โห Civic ตัวใหม่นี่ให้พละกำลังมาเยอะนะครับ แรงม้าก็ไม่น้อย อาจจะไม่ถึงระดับ 209 แรงม้าแบบเจ้า Camry 2.5 นะครับ แต่ว่าแรงม้าเขาน่าจะระดับ 184 แรงม้าได้ น่าจะระดับนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้น้อยกว่ากันจนแบบมีนัยยะสำคัญ เพราะว่ามันได้แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้ามามากกว่า สิ่งสำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ประหยัด 20 โลลิตรผมมั่นใจว่าเขาทำได้สำหรับ Honda Civic ซึ่งเราบอกว่าเราต้องการ Camry ระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย เราต้องไปซื้ออะไรอ่ะ เราต้องไปซื้อไฮบริดใช่ไหมไฮบริดซัดไปเท่าไหร่1.6 ล้านกว่า ตัวท็อปซัดไปโอ้โห ราคาสรวดเลย ซึ่งถ้าเอาอัตราความประหยัดพูดกันตรงๆอ่ะ ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้กินน้ำมันนะ เทียบจากความเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.5 ลิตรนี่มันเครื่องใหญ่นะครับสำหรับบ้านเราถือว่าเครื่องใหญ่ ผมใช้งานเนี่ย 15 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้นะครับ ซึ่งสำหรับผมอ่ะ 2.5 ลิตรอ่ะ แล้วกิน 15 ผมไม่รู้สึกว่ามันกินน้ำมัน เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะไปเทียบกับไฮบริดอะครับ ยังไงไฮบริดมันก็ประหยัดกว่า และไอ้การประหยัดกว่าระดับแบบ 20 กับ 15 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ความต่างตรงนี้มันต่างกันเยอะไง บางคนบอกเฮ้ย คุณเบิร์ตคุณพูดแบบนี้เนี่ย คุณยังมาบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันประหยัดเหรอ คืออย่างนี้ไอ้คำว่าประหยัดของผมเนี่ย ผมไปเทียบกับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรสมัยก่อนที่เราใช้กันมา ไม่จำเป็นต้องสมัยก่อนก็ได้นะ คุณเทียบกับพวกเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรปัจจุบันนะครับ Mazda 3 อย่างเงี้ย เครื่อง 2.0 ลิตร 15 กิโลเมตรต่อลิตรไหม ยิ่งคุณไปเทียบอย่างไอ้พวกไฮบริดอะรถคันที่มันเล็กกว่าโจไลออนอย่างเงี้ย เป็นไง โอ้โห ขับในเมืองซัดกันไป 11 12 ผมเห็นในคลับอะ บ่นกันยกใหญ่เลย ขับเดินทางไกลเนี่ย 20 กิโลเมตรต่อลิตรที่แบบอยากได้กันเนี่ย ก็ไม่เห็นตัวเลขนี้กันนะ อย่างเครื่องยนต์แบบ 1.5 ลิตร 1.6 ลิตร ที่เราเคยขับกันมาครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่สังเกตไหมครับ มันก็จะเนี่ยครับ 15 16 ไม่ได้แบบไปกดอะไรมากมายนะ ถูกต้องไหม ผมจึงบอกว่า Toyota ทำเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเนี่ย มาเนี่ย ผมว่าเขา ก็ทำได้ดีแหละ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับเทรนด์ตลาดมันมาในรูปแบบที่แบบคนต้องการความประหยัดมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นพอ ไฮบริด มันเข้ามามีบทบาทในช่วงของการเปลี่ยนผ่านระหว่างรถยนต์น้ำมันไปเป็น รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในช่วงนี้ครับ8 ถึง 10 ปีเนี่ยต่อจากนี้คือคนก็ มองเห็นอะไรพวกนี้มากขึ้น ยิ่งโตโยต้าครับโตโยต้าเนี่ยเป็นผู้นำไฮบริดเลยนะ แล้วเขาก็ educate คนมาสักระยะแล้วจากเดิมคนก็กล้ากลัววันนี้คนไม่ได้กลัวไฮบริดเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปละเขากล้าใช้ขึ้น นะครับเขามีความเข้าใจในการใช้รถมีพฤติกรรมในการขับขี่ที่เหมาะสมกับไฮบริดมากขึ้น ยิ่งเป็นคนยุคปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นไอการเลือกรถไว้ใช้งานเดินทางและต้องการความประหยัดด้วยณปัจจุบันที่น้ำมันแพงแบบนี้ มันจึงเป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญในการจ่ายเงินซื้อรถยนต์สักคันหนึ่ง อันนี้เรื่องจริง ผมถึงบอกว่าเฮ้ยพูดแบบนี้เนี่ยพอปี 2022 นี่เหนื่อยนะ คือถ้าย้อนกลับไปตอนที่เขาเปิดทีแรก ยังไม่มี Civic eHEV ซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดอะครับ คุณเปิด Civic All New นะ All New ใหม่ทั้งคัน เปิดมาด้วยเครื่องยนต์เดิม มีการปรับจูนเรื่องของพละกำลังนู่นนี่นั่นมา ถึงเวลาขายไป 1 ปี คุณเปิด Civic ตัวใหม่ เอามาเพิ่มลายและตัดตัวท็อปเดิมที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบทิ้ง ไม่มีใครคิดครับ ผมเชื่อว่าคู่แข่งเองก็คิดไม่ถึง คือ แล้วเจ้า Honda Civic เนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการคาดไม่ถึงผมมั่นใจว่าสำหรับในไทยเราเองเราก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ดีมันก็โผล่มากลางงานมอเตอร์โชว์นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตอนนี้เริ่มทำตลาดเริ่มส่งมอบกันแล้ว ประกาศราคาเรียบร้อย พอเราเอา Camry 2.5 Sport มาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ย ปีที่แล้วนี่แบบอุ้ย เริ่มต้นด้วยตัวนี้โอเคมากๆนะครับ เพราะว่าอัตราความประหยัดก็ดี ดีไม่แพ้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเดิมเลย แล้วได้ความแรงมามากกว่า เพราะเราเอามา weight ไง ระดับราคา อัตราบริโภคน้ำมัน ออปชันที่ได้ ออปชันตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าจะไปสู้กับ Accord ใช่ไหมเอางี้ ระดับราคาใกล้กันก็โดนเจ้า Accord 1.5 ลิตรเทอร์โบขวางเอาไว้ ข้างล่าง พี่ Civic เอง ก็แตะล้อเอาไว้ พี่เขาจะไปตรงไหนได้ นี่มีทางไหนให้กูเดินบ้าง เอาแค่นี้ครับ มันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่ปวดหัวอ่ะ ฉะนั้นผมถึงมาพูดว่า เรามาไล่กันก่อนว่าเจ้าคันนี้มันให้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปถึงว่า จะซื้อเจ้าคันนี้ในปีนี้มีอะไรให้ยังน่าซื้ออยู่บ้าง อันดับแรกเลยนะครับ หน้าตาตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากรุ่น 2.5 Premium นะครับ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับ เป็น LED แต่ไม่มีไฟสูงออโต้นะ คิ้วพวกเนี้ยแบบมันก็ไม่ได้เป็นแบบโครเมียมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีโครเมียมเหมือนกับพวกตัวแบบไฮบริดเขา สิ่งที่เป็นจุดสังเกตหลักๆเลยนะ ล้อแม็กเขาจะไม่เหมือนตัวพรีเมียม ตัวพรีเมียมมันจะล้อแม็กสวยกว่าสปอร์ตกว่า นะครับ ล้อแม็กแบบเรียกว่าธรรมดาเลยอะ ธรรมดาธรรมดาเรียบเรียบง่ายๆ แต่ก็เอาไปแต่งกันได้ ที่เหลือนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ Blind Spot และ Cross Traffic Alert กล้องมองหลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีม่านด้านหลังให้ หมดละ อันนี้คือจุดแบบสำคัญสำคัญนะ เพราะที่เหลือเนี่ย ไอ้เจ้าตัว 2.5 Premium มันมากกว่าไง กล้องรอบคันเนี่ยเป็นจุดตัดเลย ถ้าเจ้านี่มีกล้องรอบคันมานะ จะทำให้ยังพอมีเหตุผลในการที่จะแบบว่าเลือกเจ้าคันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าง Accord 1.5 ลิตร Turbo แล้วก็ Civic eHEV เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีกล้องรอบคัน แล้วเขาก็ไม่มี Blind Spot ไม่มี Cross Traffic Alert นะครับ แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เจ้านี่มันก็เลยเหนื่อยหน่อย อันดับแรกเลยนะครับ ผมว่าในเรื่องของคุณภาพการขับขี่ การที่เป็นรถตัวถังใหญ่ ใช้งานเดินทางไกล ผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหาใดๆ Feeling Handling พวงมาลัย แพลตฟอร์ม TNGA ที่ใช้อยู่ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นรถคันหนึ่งที่มี Handling ที่ดี คือยังไงก็ตามแต่ครับ ถึงจะบอกว่า เฮ้ย Civic เนี่ย นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการรถที่มันแบบคุณภาพการขับขี่ดีๆ เบาะที่นั่งสบาย Camry จะตอบโจทย์มากกว่า มีคนสะกิดใจอีก เฮ้ย คุณเบิร์ต งั้นผมก็ไปเอา Accord ดิ D segment เหมือนกัน ผมจ่ายแพงกว่า อีกนิดเดียวผมได้ Sensing ผมพูดเรื่องอะไร คุณภาพการขับขี่ถูกต้องไหมครับ ผมพูดตรงๆนะครับ คุณภาพการขับขี่ โดยส่วนตัวผมนะ ใครจะว่าอย่างไรไม่รู้ ผมชอบ Camry มากกว่า ถ้าเทียบในแง่ของเรื่องของการขับขี่โดยรวมนะ feeling พวงมาลัยอาจจะไม่หนีกัน ถ้า feeling พวงมาลัยเนี่ยผมชอบ Accord แต่ถ้ารวมๆแล้วคือพวงมาลัยของ Camry มันก็ไม่ได้แย่ไง แค่ว่าผมรู้สึกว่าผมถูกจริตกับพวงมาลัย Accord มากกว่า แต่พอไปแตะเรื่องของช่วงล่าง การเก็บเสียง เวลาเสียงสะท้อนขึ้นมานะครับจากผิวถนนอะไรต่างๆเนี่ยสุนทรียภาพในการขับขี่ Camry ได้เปรียบ ความเงียบภายในห้องโดยสาร Camry ทำได้ดี และสำหรับบางกลุ่มคน ที่ ไม่ได้มองเรื่องความประหยัด มีนะครับ บางคนบอกเฮ้ยยุคนี้เขาต้องประหยัด กลุ่มบางกลุ่มคนบางคน เขาซื้อรถเนี่ย คือเขาอาจจะมีรถหลายคัน มีรถเล็ก คือเวลาแบบ วิ่งทางไกลเขาไม่ใช้รถเล็ก แต่ต้องการรถที่แบบขับสบาย ปีหนึ่งเดินทางไม่เยอะ เขาก็ซื้อ Camry ตัวนี้ได้ เขา weight ความประหยัดด้วยการเฉลี่ยค่าน้ำมันทั้งปี วันปกติทั่วไปสมมติ ใช้ทำงานปกติขับรถเก๋งเล็ก ๆ หรือขับพวกไฮบริดบ้านมีรถหลายคัน ซื้อ Camry เอาไว้แบบ มีเอาไว้แบบเดินทางออกต่างจังหวัดสักคันหนึ่งเวลาแบบนานๆวิ่งที แต่รถมันไม่ได้ใช้เยอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเอารุ่นท็อปๆก็ได้ ซื้อล้าน4ล้าน5ก็เพียงพอแล้ว ต้องการรถที่มันคันใหญ่หน่อยนะครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังเยอะๆหน่อย แบบนี้ เลือกตัวนี้ได้ อีกกลุ่มหนึ่งเลยที่ซื้อตัวนี้ได้ก็คือกลุ่มที่เป็นพวก fleet นะครับ รถเช่านะหรือว่าเอาไปเป็นรถบริษัท กลุ่มนี้ ก็ยังสามารถที่จะซื้อเจ้า Camry ตัวนี้ได้ เอาไปใช้งานในจุดประสงค์ต่างๆ กัน ก็จะสามารถเอาตัวเลือกเป็นตัวนี้ได้คำถามย้อนกลับมาอีก เหตุผลแค่นี้เหรอ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับคนบางกลุ่ม คือรถยนต์หนึ่งรุ่นย่อย ไม่จำเป็นต้องขายคนทุกคนไง แม้ว่าจะเป็นในปี 2022 ครับ ที่มันแบบอาจจะมีตัวเลือกมาทำให้เรารู้สึกว่ามันมีตัวเลือกมากขึ้นในการตัดสินใจของเรานะครับ ในระดับราคาประมาณนี้นะครับล้านต้นๆ จนถึงล้านกลางๆเนี่ย ก็หมายความว่า กลุ่ม target มันอาจจะแคบลงมาหน่อย แต่มันยังมีกลุ่มคนที่ต้องการอยู่ Camry เนี่ยก็อาจจะไปกินส่วนแบ่งทางการตลาดในรุ่นย่อยอื่นๆ อาจจะเป็น 2.5 Premium สุดท้ายแล้วบางทีแบบโอ้มาเอาตัวนี้ถึงแม้ว่าจะถูกกว่ากันแสนกว่าบาท คนมีตังค์อยู่แล้วอะ่ะพอ Camry รุ่นเริ่มต้นนะครับมันมี คู่แข่งหรือมีปัจจัยในการซื้อที่มันยากขึ้น อาจจะแบบเฉพาะกลุ่มจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยยอดเนี่ยมันอาจจะ ไปอยู่ในตัวบนๆ 2.5 Premium หรือว่าไฮบริดไปเลย เพราะว่ามันได้ข้าวของมากกว่า แม้ว่ามันจะจ่ายราคามากกว่า คือบางคนคือต้องการ Camry อยู่ละ แต่พอปัจจัยในปี 2022 เนี่ยมันเป็นแบบนี้ปั๊บ เขาจะแบบว่า โห ถ้าแบบนี้ยอมเพิ่มเงินอีก120,000ไปเอาตัว 2.5 Premium เลยดีกว่า ยอมจ่ายเลยครับ1.6 ล้านแล้วได้ข้าวของมากกว่า เพราะว่ายังไงก็ยังชื่นชอบ Camry อยู่แบบนี้ครับ คือบางทีเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าโหยแบบนี้ตัวนี้ตายแน่ ตัวนี้ตายไม่เป็นไร เขามีอีก 3 เกรด นะครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าอยู่ แม้ว่าอาจจะแคบลงก็แค่นั้นเองครับ มุมมองของผมนะ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดแต่ว่าในส่วนตัวผมผมมองแบบนี้ และบทสรุปนะครับ ถ้ามีคนถามว่า จะซื้อเจ้า Camry 2.5 Sport ตัวเริ่มต้นในปีนี้ช่วงกลางปี 2022 เนี่ย ยังซื้อได้อยู่ไหม คุณอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มที่มันแคบลงมาครับ แต่ยังมีปัจจัย ที่จะต้องซื้อเจ้า 2.5 Sport คันนี้อยู่ แล้วมันยังเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณอยู่อะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับของ Toyota Camry 2.5 Sport นะครับ ใน Sit Down Please EP นี้ครับ และเช่นเคยครับ เราก็ขอฝากอุดหนุนนะครับ กาแฟ Mass Coffee นะครับ รสชาติดีที่ชีวิตสัมผัสได้นะครับ จาก MassAutoCar นะครับที่ผมเองก็ ทำแบรนด์กาแฟตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นคอกาแฟอยู่แล้วนะครับ ต้องการกาแฟดริปนะครับ เป็นดริปแบบ ฉีกกรองออกมาเนี่ยวางบนแก้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะครับ ก็สามารถสัมผัสกับรสชาติกาแฟดีๆได้แล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านอุดหนุนด้วยนะครับ 190 บาทต่อซองนะครับ ข้างในบรรจุ 5 ซองเล็กนะครับ ก็ทานได้ 5 แก้วนะครับ อาจจะเป็นราคาที่อาจจะไม่ได้ ถูกมากนักนะครับ แต่ก็ด้วยจำนวนการผลิตนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะเข้าไป inbox นะครับในเพจ Facebook นะครับ Mass Coffee ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ ว่าจะจัดส่งเมื่อไรนะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยจำหน่ายเพียงแค่ช่องทางเดียวก่อน อนาคตถ้ามีช่องทางการจำหน่าย เพิ่มเติมก็จะมาเรียนแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Sit Down Please โดยผมตระกูลลิทมิตรและแมสออโต้คาร์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ